เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United พอล ปาร์เกอร์อดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้มีการออกโรงส่งเสียงไล่นะครับผมอเลโด การ์นาโชให้ย้ายไปค้าแข่งกับเชลซีหลังจากที่เอเจนต์ของสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาโผล่ไปดูเกมที่สนามของสิงห์บลูนั่นเองนะครับการ์นาโชตกเป็นข่าวนะครับกับนาโปลีอย่างหนักแต่ทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอจากของทีมจากซีรีอาการโชซีรีอาแต่อย่างใดนะครับที่ต้องการคว้าตัวปีกรายนี้นะครับไปแทนที่ของควิชาควารัสเคเลียนะครับซึ่งได้ย้ายไปร่วมทีมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนาโปลีแล้วนะครับก็ยังเชื่อกันว่าเชลซีนั้นสนใจการ์นาโชเช่นกันนะครับแถมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่พวกเขาเปิดบ้านถล่มทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ไป3-1 เอเจนต์ของอาการ์นาโชก็เข้าไปดูเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะครับผมด้วยจนทำให้มีการโหมข่าวว่าเพิ่มเติมว่ามีโอกาสที่แข้งรายนี้นะครับผมจะได้ย้ายไปอยู่ที่ลอนดอนนั่นเองนะครับโดยที่สื่อเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการขายนักเตะไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับต่อกรณีดังกล่าวนะครับของการ์นาโชกรณีของการ์นาโชนะครับซึ่งไม่อาจยึดตัวจริงในตำแหน่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นับตั้งแต่ที่รูเบน อโมริมนั้นเข้ามาคุมทีมนะครับพอล ปาร์เกอร์ก็ได้มีการเอ่ยชัดนะครับว่าเขาไม่ชอบปีกเลือดฟ้าขาวเท่าไหร่แล้วก็หวังว่าตัวของเขาเองนั้นจะย้ายออกจากทีมออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับไปเซ็นสัญญากับสิงห์บลูและนี่คือสิ่งที่พอล ปาร์เกอร์จะไม่มีการพูดไว้นั่นเองนะครับผมเห็นว่าการ์นาโชถูกโยงกับเชลซีผมไม่ชอบการ์นาโชในฐานะบุคคลแต่คุณปฏิเสธความสามารถของเขาไม่ได้สำหรับผมดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในหัวของเขาและมันดูและมันมองดูไม่ดีสำหรับนักเตะหนุ่มรายนี้เขาจะย้ายไปแข่งกับปีกของเชลซีอีก37รายและเขาก็ไม่ใช่คนที่ชอบการแข่งขันเท่าไหร่นักแน่นอนว่าผมอยากให้เขาย้ายและสำหรับแมนยูไนเต็ดมันวิเศษที่ได้เห็นเชลซีต้องการเขาเพราะพวกเขามักจ่ายเงินจำนวนมากสำหรับนักเตะมันเป็นข่าวดีสำหรับสโมสรอย่างแท้จริง แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะย้ายไปเล่นได้ดีและกับเพียงแค่การเปลี่ยนไปเล่นที่ลอนดอนเท่านั้นเขา ทนรับแรงกดดันไม่ได้เขาแสดงให้เห็นตอนที่ถูกเปลี่ยนตัวขอให้เขาโชคดีเขาต้องการสิ่งนั้นนั่นคือสิ่งที่พอล ปาร์เกอร์ได้มีการพูดถึงนะครับผมในกรณีที่การ์นาโชนั้นมีข่าวกับทางด้านของเชลซีนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเอเย่นของเจ้าตัวนั้นได้มีการโผล่ไปชมเกมในนัดก่อนหน้านั่นเองก็เลยทำให้เรื่องของการย้ายตัวนั้นค่อนข้างที่จะโหมกระแสดังนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับรอดูกันต่อไปเนื่องจากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็ได้มีการปักราคานะครับป้ายขายทางด้านของการ์นาโชไว้ให้ไม่ต่ำกว่า60 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องรอดูว่าจะมีทีมไหนนั้นพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวกับของค่าตัวนักเตะรายนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีหรือว่านาโปลีนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33นี่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ